สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องของหญิงนะครับนี่ถึงเวลากินข้าวเด็กๆแล้ว โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ งานบ้านก็ต้องทำไปไปถึงเวลากินข้าวแล้วไปเออไปไปเล่นเสร็จแล้วเนาะกินข้าวเสร็จ เออไปเออไปไปไป เอาเร็วกินเร็วกินเร็วน้องกินเร็วเอากินเร็ว กินเร็วกินยังร้อนเหรอ เย็นเย็นเอาเอา เอาเร็วกินกิน อืม เออ กินเร็วกินเร็ว เออกินเร็วนะ เออกินเร็ว พอดี น้ำซุปเนื้อนะครับที่ว่าตุนไว้ยังมีความร้อนนิดๆนะครับ แต่ก็ก็พยายามเล็มเรื่อยๆเนาะ แต่ไม่ได้ร้อนมากนะครับพี่อุ่นๆเอากินเร็วเมขาวกินเร็วน้ำด้วยเอาเร็ว อืม อืม เอาครับเดี๋ยวลุงเดียทำความสะอาดคอกสักนิดนะ ทำความสะอาดบ้านก็นิดครับ ไหนดูสิมันยังไง เอาโอ้ยนิดเดียวแล้วมาเร็วกินเร็ว ได้แล้วเร็วกินเร็ว เก็บไปแล้วซ้ำกับผม เอฟ ซี แต่ว่านี่ครับ น้องบักแคนหนีแอบหนีมาครับไม่ยอมกลับมาเร็ว โอ้ยเขาเข้าบ้านกันวิ่ง ไปไหนกันมา ไปไหนกันมา ฮะบอกคุณ อืม ไปเร็วไปบ้านไป โอ้แอบหนีครับผมแอบหนีมาเล่นกัน พอได้ยินเสียงลุงเดียวว่าเข้าบ้านวิ่งเลยครับวิ่งมากอไกลเลย ดู อืม คือยังไม่อยากเข้าบ้านนั่นเนาะ อืม มันมืดแล้วมันมืดแล้ว อ่ะมันมืดแล้วไปเร็วไป มาเร็วไปมันมืดแล้วอันนั้นนั่นนั่นมอบ ทำมอบกระโดดกัดนะ เล่นเล่น เอาพอพอแล้วไปเร็วพอ ไปเร็วไป โอเคครับผมเรียบร้อย เข้าบ้าน ยังไงยังไง พอได้แล้วล่ะ อืม <laughs> หนีเที่ยวครับตะกี้ พอได้ยินคำว่าก้าวบานวิ่งเลยแน่นอนจริง อืม ทั้งอิ่มทั้งเหนื่อยครับหมดแรงดูสภาพ <laughs> นี่น้อง น้องไอ้คูนนี่จะเออน้องไอ้แคนนี่จะลาดครับผมวิ่งหนี่ลุงเดียเลยตะกี้ ไปเกาะไกลเลย <laughs> พอก็บอกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน ง่วงอะยังไงฮะ ฮะหมดแรง <laughs> ดูนอนตาเปลว ฮะ อืม อืม นาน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  เสียโด <coughs> หายใจบุญบุญร้อนลาวครับผม พี่บุญรอด ฮะปอโดปอโดพี่บุญรอดดื้อมั้ย อืม เออ เออนอนได้แล้วเนาะ เนาะนอนได้แล้วเนาะ มันมืดแล้วลูกนะ เด็กๆเนาะ อืม ทั้งเล่นนะครับทั้งอิ่มเหนื่อยหมดแรง <laughs> หมดแรง เดี๋ยว ไม่กี่วันเด็กๆก็ย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ใหม่แล้วนะครับผมต่างคนต่างแยกย้ายไปเจริญเติบโต ขอให้หนูๆมีความสุขนะ ขอให้พ่อแม่ใหม่หนูรักหนูนะ ด้วยใจนะอย่าทิ้งฟ้างหนูนะครับเอาไปแล้วเนาะขอให้รักด้วยใจนะครับผมเนาะ เด็กน่ารัก นี่ <laughs> อยู่นอนไอ้หมดสภาพไอ้ อืม อืม เอ้ย เอ้ย ดูนอน ยิงเหล็กนอนดู เฮ้ยหมดสภาพเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หมดสภาพ อืมจับหางมันดิ จับหางมันดิจับหางกันไม่ฟังแล้วครับ เอฟ ซี จับหางมันดิ หมดสภาพหมดแรง <laughs> นี่นี่อ๋อลุงกวนอ่ะ ลุงกวนน้องอ่ะ อืม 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 บาตูนนะครับเอาอาหารไปให้ลูกชายกันนะครับตูลู พอดีตอนเช้าอาหารเลื่อนนิดนึงนะติพาเด็กๆไปนะลุงเดียก็ใส่ไปให้หมดแล้วครับ มีครับ เอ้ย มีครับ มีครับ อืมเรียบร้อยหมดสภาพกันแล้วครับ ง่วงเลยอ่ะหมดแรงกันเลยอ่ะเอาหมดเลยอ่ะหมดแรงเลยอ่ะ ฮะ เรียบร้อยหมดนอนเลยลูกนอน ถ้างั้นนอน อะ ยังไง ฮะ น้องไอเคนอืม ไอคูณอืมกับน้องสาวไอเคนนะ หมดแรงเลยลูกอืม เอานะครับให้เด็กๆพักผ่อนนะครับผมเนาะ อืม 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 ลุงก็ให้น้องทุกคนโชคดีนะครับนะ ก็ให้ลูกมีความสุขนะไปตลอดชีวิตเลยลูกเนาะ ก็จึงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง หนูๆตั้งเจ็ดนะครับผมเนาะ ทำไมไม่ไปกินน้ำอ่ะมีเขาอ่ะ ไปกินน้ำไปเร็วไปเออไปดื่มน้ำไปไปน้ำก่อนเร็วไปกินน้ำนะ โอเคนะครับพี่เนาะ ทางอื่นก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับพูดไปเราก็ อืม เอานะคิดว่าน้องก็ไปอยู่ด้วยมีความสุขนะครับ ก็เจ้าก้องพ่อแม่ก็คนไม่รักเขาด้วยใจนะครับผมนะ มากๆนะครับผมนะเรื่องชีวิตเหมือนกับฐานทุกคนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม